จ๋า จ้าเออ
จบแล้วเหรอ หิวหาอะไรกิน
ก็ดีนะ อยู่เหมือนกันเลย
เออ
เฮ้ย คืนนี้ปาร์ตี้กันเว้ย
ได้
จัดไป
โอเค
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปาร์ตี้ครับทุกคน นานๆเราจะได้จัดกันอย่างนี้สักที เอาให้ตัวแตกไปเลยเพื่อน
ตัวแตกเลยนะ
ตัวแตกเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มอยากจะแนะนำใครสักคนว่ะ คนนี้ชื่อน้องออนแฟนเราเอง
เดี๋ยวนะ คนไหนกูเห็นมึงพูดอย่างเงี้ย
เฮ้ยคนเนี้ยขอขอคนหนึ่งเลย จริงจังมาก
จ้า
รู้สึกไหมว่ามองหน้าเขาที่เลยเป็นสีชมพูทุกทีเลยว่ะ
อืม
แล้วกูคบกับมึงมาหกปีนี่โลกกูเสียอะไรวะ
สีม่วงไง
คิดอะไรกูวะเนี่ย
ถ้าพูดถึงเรื่องความรักนะเว้ยอยากจะบอกว่าคุยถูกคนแล้ว ผมเนี่ยมีประสบการณ์ด้านความรักมากกว่าหกสิบปีจะบอกให้
What หกสิบปี คุณนึกว่าร้านไก่ตุ๋นเยาวราช มันยังไงมันยังไง
เนี่ย รักแรกนะเว้ยน้ำต้มผักถึงว่าหวานในฐานะที่พี่เนี่ยมีประสบการณ์ด้านความรักมากกว่าพบกับพี่อะ
เดี๋ยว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 
กับพี่เหรอหืม กับพี่เหรอหืม
เฮ้ยอยู่กับเพื่อนน่ะ
ทำไม
ให้เกียรติกูบ้างก็ได้
ขึ้นเสียงโอ้ย
ป้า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 ครับ
อันนี้เอาขนมมาให้เหรอ
แฟนนะนะอยู่บ้านตบซ้ายตบขวาด้วยดู
นี่เก่งกับผู้หญิงเหรอวะ
โหด โหดมากจริงๆนับถือ
ได้
ตบอะไรตบอะไร
นับถือเลย
ตบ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 ฝุ่นไงบ้านมันสกปรกเราก็ต้องตบฝุ่นออกนะ
อืม
กี้ยังบอกไม่กลัวอยู่เลย
ไม่มีอะไร
พี่หนูกลับบ้านก่อนนะ ไม่อยากกลับบ้านดึกอันตราย
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่ง
จับไม้จับมือโก้
บาย
การแล้วจีนะ
กลับไปแล้วเพิ่งไล่มึงกลับไปเมื่อกี้นี่เองกูบอกอีกนะมึงกลับไปทำความสะอาดบ้านเลยนะเว้ยย้ายมีน้ำโหดู
ว่าอะไรนะ
เปล่าครับกลับกลับบ้านดีๆนะ
อืม
ฝากแกด้วยนะถ้ามกลับไม่ไหวก็ให้นอนนี่แหละ
รับทราบครับผม แจนแจนอยู่มานะ
อืมอืม ไอ้เกดไอ้บอสเอากูเข้าไปนอนด้วย เออนอนตรงนี้ก็ได้ข้างถนนกูก็นอนมาแล้วแต่ว่าบรรยากาศแม่งบ่งบอกถึงความอันตรายไม่แน่เว้ยอาจจะโดนโจรปล้นโดนฆ่าโดนข่มขืนไม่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 เอาไม่เอาอย่าคิดมากที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเว้ยเราต้องเอาของมีค่ามาไว้ข้างๆนี่กูคุยกับใครไหมเนี่ย ตอนเช้าก่อนนอน ยัง
โอเค
ฝันว่ากูถูกยิงไม่มีอะไร